สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่านนะคะ Hello David everyone is very happy ค่ะ วันนี้นะคะก็มาสอนการทำดอกไม้นะคะ ดอกไม่ใช่ดอกไม้นะคะ เป็นบ้านสวนดอกไม้นะคะ เป็นแบบบ้านการ์ตูนนะคะ เป็นแบบบ้านการ์ตูนไม่ใช่นะคะนี่ลักษณะแบบนี้นะคะ จะเป็นแบบต้นไม้สีเขียวแล้วออกลายเป็นลวดไม้นะคะอันนี้เนี่ยค่ะ มีประตูตรงนี้นะคะ จะทำเป็นลายนะคะ อันนี้เราจะทำต้นกล้วยนะคะ ต้นกล้วยเราจะเสียบไว้ตรงนี้นะคะ เสียบไว้ตรงนี้นะคะ ต้นเล็กๆนะคะ เดี๋ยวดูการทำต้นกล้วยก่อนนะคะ ต้นกล้วยเล็กๆเนี่ยค่ะ แล้วก็เอาตัดนี้มานะ ตัดตรงนี้มานะคะ ตัดมาเล็กๆหน่อยนะคะ เล็กๆขนาดนี้นะคะ สองอันสองชิ้นนะคะ เราจะทำต้นกล้วยนะคะ ต้นกล้วยนะคะ ให้อยู่ในนี้นะคะ อยู่ในนี้นะคะ เอาต้นกล้วยนะคะ นี่เอาดินนะคะ เป็นดินสีเขียวนะคะ เป็นดินสีเขียวเลยนะคะ ดินสีเขียวนี่แบบนี้นะคะ เราก็พับอย่าให้โดนลมแรงนะคะ แล้วเอามานิดเดียวนะคะ อย่าเอาเยอะนะ เพราะเดี๋ยวใบมันจะใหญ่แล้วต้นมันจะใหญ่กว่าตัวนะคะ เราก็เอามานิดนึงนะคะ แล้วลักษณะตรงนี้เนี่ย เราดึงออกดินออกนิดนึงนะคะ ยิ่งเล็กยิ่งทำยากกว่านะคะ ยิ่งเล็กยิ่งทำยากนะคะ ยากเลยแหละนะ นี่เอามาให้เห็นใกล้ๆนะคะ เราจะทำต้นแบบนี้ต้นกล้วยนะคะทำบริเวณนี้จะมีดอกไม้นะคะ เขาเรียกว่าบ้านเรือนดอกไม้นะคะ ต้นไม้นะคะ ผ่านต้นไม้เป็นบ้านการ์ตูนนะคะ บ้านการ์ตูนนะคะ เป็นบ้านการ์ตูนนะคะ นี่นะคะ เราไล่มาแบบนี้นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ขึ้นมานะคะ แบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะทำให้เขาแบบเป็นบ้านนะคะทำต้นกล้วยก่อนนะคะ ทุกบ้านทุกหลังนะคะ จะต้องมีต้นไม้อยู่หน้าบ้านก่อนนะคะ อันนี้นะคะ ระยะนี้ทำต้นดอกไม้เต็มนี่ก็ต้องใช้เวลานะคะ ไม่ใช่ว่าใช้เวลาแป๊บเดียวนะ ต้องใช้เวลานะคะ ต้องใจเย็นๆนะคะ แล้วเราเอากาวนะคะ ติดแบบนี้เลยนะคะ ติดแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้ลวดเล็กๆอันนี้นะคะ ลวดเล็กนี่ เสียบลงไปตรงนี้นะคะ เสียบลงไปนะคะ แล้วเราก็มุ้งแบบนี้เข้านะคะ เหมือนลักษณะเดียวกัน แต่ว่าเวลาจะนั่นมันจะออกไปแบบว่า แล้วแต่เราจะทำนะคะ เราก็ต้องหลีตรงใบตรงนี้นะคะ มันจะเล็กมากนะคะทำให้เขาแบบว่าให้เป็นย้วยๆนะคะ นี่แบบนี้นะคะทำต้นกล้วยนะ นี่ใบมันเล็กมันก็จะยากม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 ากนี่นะคะ อันนี้นะ อันนี้จะเป็นใบกล้วย ใบกล้วยเราจะต้องขีบนะคะ เพราะทำให้ใบเขาแตกนะ ขีบตรงนี้นะคะ ขีบนี้เลยนะคะ ขีบแบบนี้ค่ะ นี่แบบนี้เป็นสองใบ ขีบข้างๆเขานะคะ เป็นใบกล้วยนะคะ นี่แล้วเราจะใส่เราจะตกแต่งนะคะต้นกล้วยนะคะ อันนี้เราก็กาวติดตรงนี้นะคะติดนี่ ติดลงไปแบบนี้นะคะ นี่ เป็นลักษณะนี้นะคะแล้วเราก็มาทำใบอีกนะคะ เอาใบอีกนะคะหลายๆใบนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำใบต้นกล้วยให้อ้วนนะคะ อ้วนเลยนะคะเป็นลักษณะนี้ดินเนี่ยค่ะอย่าให้โดนลมมากนะคะ ให้โดนลมถ้าโดนลมมากเมื่อไหร่นะคะเดี๋ยวขอโทษนะคะเอาเลื่อนมานิดนึงนะคะให้เห็นนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ มันก็จะเป็นลักษณะตรงนี้นะคะ เอาเห็นตรงนี้เลยนะ เป็นใบแบบนี้นะคะกล้วยนะคะให้ดูห่างๆนะคะดินใหญ่ดินขนาดนี้ดินนี้เยอะไปแล้วนะคะเยอะมากเราก็เอาดินนี้ออกนะคะ ออกมาอีกนิดนึงแล้วเราก็แบบนี้นะคะ ไล่เป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ใช้เหล็กนะคะถ้าไม่มีเหล็กเราก็ใช้นิ้วมือเราเนี่ยแหละค่ะ ได้นะคะหรือว่า ลวดนะคะ หรือเป็นนี่นะคะนี่ก็ไล่ได้นะคะ ที่แบบเสียบปลาหมึกนะคะ ถ้าใบมันใหญ่ไปนะคะเราต้องเอาออกนะคะดินมันใหญ่มันเยอะไปนะคะใบมันจะหนานะคะเพราะว่ามันเป็นต้นไม้จำลองลงมานะคะ มันเพิ่มมันย่อขนาดนะคะให้เล็กลงนะคะให้เล็กลง เป็นแบบนี้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะน้าส้มนะคะจะได้มีคลิปดีๆนะคะมานำเสนอนะคะ นี่นะคะเราทำใบของเขานะคะ ทำใบออกมาแบบนี้เลยนะ นี่ลักษณะนี้นะคะ ทำใบไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ใช้นิ้วนะคะ มันจะใหญ่ใบมันเล็กนะคะ เอาตรงปลายนี้นะคะให้เขาย้วยๆนะคะ เนี่ยให้เขาย้วยๆแบบนี้นะคะใช้แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะให้เขาย้วยๆไปเลยนะคะเป็นแบบลักษณะตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้กาวนะคะลูดลงมาตรงนี้นะคะเพื่อเราจะติดนี่นะคะ ติดใบนี้นะคะติดใช้ลวดติดนะคะใช้ลวดติดลวดต้องเอาเล็กๆนะคะเขาบอกว่าของที่ยิ่งเล็กนะคะยิ่งทำยากกว่าของใหญ่นะคะ ฝ่าเขาเห็นไหมคะแล้วก็มุบเขาลงมาแบบนี้นะคะเราจะทำใบต้นกล้วยนะคะ ทำใบต้นกล้วยอยู่ในต้นไม้นะคะ เคยสอนต้นใหญ่ไปแล้วนะคะอันนี้เป็นต้นเล็กละกันนะคะเราพยายามนะคะให้เขาเล็กๆลงนะให้เขาเล็กๆลงเป็นใบเล็กยิ่งเล็กนะคะเป็นใบอย่างนี้นะคะยิ่งเล็กยิ่งทำยากนะคะ ตัดนะคะใบกล้วยต้องตัดนี้เหมือนกับแบบใบตองเขาแตกนะคะ แตกมานะคะ นี่นะคะ ให้ใบเขาย้วยไปอย่างเงี้ยลักษณะแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ให้ใบย้วยๆแตกๆแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอามาเหน็บไว้ตรงนี้นะคะ เป็นใบนะคะ เอาแค่ไม่ต้องเยอะหรอกค่ะใบนะคะ เพราะว่า เป็นแบบจำลองลงมานะคะ ให้ดูว่าเหมือนนะคะ อันนี้นะคะ นี่นะคะ นี่ลักษณะนี้เลยนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะ แล้วเราก็ใช้ดินนะคะ ดินนี่ไล้ตัวลงมาเลยนะคะ ดินไล้ลงมาเลยนะคะ ลงมานะคะ อย่าให้ดินลมๆนะมันจะแข็งดีแล้วทำไม่ได้เลยนะคะ เอานี่นะคะ ทำตรงนี้เลยนะคะ ทำนี่เลยค่ะ นี่นะคะ พันไปให้รอบๆ ให้ต้นกล้วยเขาดูว่าอ้วนๆขึ้นนะคะ อันนี้เราก็จะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะทำที่ห่อหุ้มนะคะ ที่ห่อหุ้มนะคะ เป็นลักษณะตรงนี้เลยนะคะ เอาใบนี่ลงมานะคะ ใบลงมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เอาแค่3ใบพอนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นต้นแบบนี้นะคะ ต้นกล้วยนะ ต้นกล้วยนี้เดี๋ยวนะส้มก็จะเอา อันนี้นะคะ มาเสียบไว้ก่อนนะคะ เสียบไว้ก่อนนะคะ เสียบต้นกล้วยไว้ก่อนนะคะ ในการทำที่ฮุบเข้ามานะคะ ทำต้นกล้วยนะคะ เราก็ต้องมีดินใช่ไหม ดินเสียบลงไปข้างหน้านะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยติดต้นกล้วยที่หลังนะคะ เราทำที่ติดก่อนนะคะ ติดก่อนตรงนี้นะคะ ค่ะ ตอนนี้ฝนตกแล้วค่ะ ตกแล้วนะคะ ตกแล้วนะคะ จะสาดหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยนะคะสาดหรือเปล่าก็ไม่รู้ปล่อยก่อนนะคะ เราเอาต้นกล้วยนะคะ ติดไว้ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ นี่เสียบลงไปแบบนี้นะคะ เสียบไปลักษณะนี้นะคะ นี่นะคะ ต้องใช้ดินเพิ่มนะคะ เพิ่มจำนวนนะคะ อันนี้นะคะทำบ้านนะคะ บ้านการ์ตูนนะคะ ที่อยู่ในนี้นะคะ บ้านเรือนดอกไม้การ์ตูนนะคะ ที่อยู่ในนี้นะคะ ใช้เวลาหน่อยนะคะ ไม่เสร็จวันนี้ หรอกนะคะ เพราะเราจะทำฐานทำต้นไม้หลายชนิดนะคะ เราจะทำแบบเป็นเล็กๆเนี่ยนะคะ ที่ทำยากที่สุดเลยนะ ทำยากมากนะคะ นี่ต้นกล้วยอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ เราจะต้องมุ้มเขาเข้ามานะคะ งอตรงนี้ออกมาก่อนนะคะ งอออกมาก่อนนะคะ แล้วก็แทงลงไปนี่นะคะ นี่ค่ะ ให้แทงลงไปตรงนี้นะคะ เอานี่ตัดก่อนนะคะลวดนะคะ ตรงนี้ตัดตรงปลายนี้นะคะ ตัดตรงปลายนะคะ แล้วเราก็ใช้กาวติดเขาจะได้ติดตรงนี้ได้นะคะ เป็นฐานรองรับเขานะคะ เป็นฐานรองรับนะคะ อันนี้อยู่หน้านี้เลยนะคะ บ้านสวนการ์ตูนนะคะ บ้านดอกไม้การ์ตูนนะคะ ร่องแบบบ้านดอกไม้การ์ตูนนะคะ เป็นบ้านการ์ตูนนั่นแหละค่ะ นี่นะคะเราก็จะให้เขานะคะยิ่งเล็กยิ่งทำยากนะคะเนี่ยทำยากมากเลย นะคะ ยิ่งเล็กยิ่งทำยากจริงๆเราเนาะ ทำแต่ของยากๆนี่นะคะเดี๋ยวจะรู้ว่าถ้าออกมาหมดทั้งถาดนี้จะเป็นยังไงนะคะจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้นะคะบ้านนะคะต้นกล้วยมันก็ต้องอยู่ตรงนี้แล้วนะ นี่ยังไม่เสร็จดีนะคะยังไม่เสร็จดีนะคะ sample ตัวอย่างก่อนนะคะยังไม่เสร็จดีนะคะ นี่ค่ะ ยังไม่เสร็จเลยค่ะยังไม่เสร็จดีนะคะ sample ตัวอย่างก่อนนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะให้เป็นแบบนี้เลยนะ นี่เป็นลักษณะนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาเราจะทำต้นกล้วยที่หลังนะคะ ทำต้นกล้วยที่หลังเลยนะคะน้าส้มขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกท่านที่มาไลฟ์สดให้น้าส้มนะคะในวันนี้นะคะขอบคุณมากเลยนะคะเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ค่ะขอบคุณมากๆทุกท่านเลยค่ะ ก็ขอบคุณน้องพัดนะคะน้องพัดที่อยู่จนจบรายการนะคะ น้าส้มก็ขอบคุณน้องพัดนะคะที่อยู่กับน้าส้มจบรายการนะคะขอบคุณมากนะคะน้องพัดแล้วก็ทุกๆคนนะคะที่มาอยู่นะคะ มาอยู่ด้วยกันนะคะทุกๆคนเลยนะคะ นี่นะคะยังไม่เสร็จนะคะยังไม่เสร็จนะคะนี่บ้านสวนการ์ตูนนะคะบ้านดอกไม้การ์ตูนนะคะอันนี้นะคะจะเป็นบ้านดอกไม้การ์ตูนนะคะเราจะทำต้นกล้วยนะคะดอกกล้วยดอกหัวปีนะคะอยู่ในนี้นะคะจะมองเห็นไหมคะเนี่ยบ้านหลังนี้นะคะอันนี้คือบ้านต้นไม้การ์ตูนนะคะยังไม่เสร็จนะคะยังไม่เสร็จนะคะ ยังไม่เสร็จนะคะเราจะทำ ต้นกล้วยนะคะดอกกล้วยนะคะ อันนี้คือต้นกล้วยนะคะต้นกล้วยขึ้นมานะคะเขาจะมีดอกไม้หลายชนิดนะคะเดี๋ยวน้าส้มจะทำดอกไม้หลายชนิดนะคะขึ้นในบริเวณนี้ค่ะเป็นดอกไม้บ้านการ์ตูนดอกไม้นะบ้านการ์ตูนดอกไม้นะคะตั้งชื่อว่าบ้านการ์ตูนดอกไม้นะคะ เราจะทำแบบว่าออกชื่อให้เขาน่ารักนะคะบ้านการ์ตูนดอกไม้นะคะ อันนี้นะคะเราจะทำกล้วยนะคะกล้วยนะคะดิบมานิดนึงนะคะเดี๋ยวคนบอกว่าไม่เห็นว่าทำไมทำไม่รู้เรื่องเลยเพราะว่ามันเล็กนิดเดียวนะคะตัวกล้วยนะคะ อันนี้นะคะ1อันนะคะ พูดวันนี้ไม่เสร็จนะคะก็ต่อพรุ่งนี้คลิปนี้ไม่เสร็จนะคะต่อพรุ่งนี้นะคะต่อพรุ่งนี้อีกนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะทำกล้วยนะคะนี่ลงตรงนี้เลยเห็นไหมคะมันจะเป็นเม็ดเล็กๆแบบนี้นะคะเพราะว่าต้นกล้วยเรามันเล็กนะคะเราก็ต้องทำเล็กๆนะคะ ค่ะ นี่นะคะ นี่เลยค่ะ นะเสร็จแล้วนะคะ น้าส้มขอจบคลิปนี้นะคะเพียงเท่านี้นะคะพรุ่งนี้มารับชมกันใหม่นะคะดอกไม้บ้านการ์ตูนนะคะดอกไม้บ้านการ์ตูนนี้นะคะยังไม่เสร็จนะคะ ดอกไม้นะคะบ้านการ์ตูนนะคะนี่คือต้นกล้วยต้นกล้วยก็ยังไม่เสร็จนะคะจะต้องมีปีกล้วยกับดอกต้นมีกล้วยนะคะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะพรุ่งนี้นะคะก็มารับชมกันใหม่นะคะบ้านต้นไม้การ์ตูนนะคะมารับชมกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้นะคะน้าส้มก็ขอบคุณเพื่อนทุกท่านมากนะคะที่เข้ามารับชมและมาไลฟ์สดให้นะคะขอให้มีแต่ความสุขนะคะมีสุขภาพแข็งแรงเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยในชีวิตนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะสาธุนะคะ